ป๊อปปี้มาจวด สวัสดีปีใหม่นะ ฉลองปีใหม่จับฉลาก
กินซะบังลากินซะ
เมาเด้ฮ่า no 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 ไม่เมาเพิ่งกิน มามาสวัสดีปีใหม่เช่นกันครับ สวัสดีครับ เจ้าก็ไปสวัสดีเดียวหิแม่ แต่เก็บยังไม่ก็คือบอกกัน เก็บแม่น่ะ ปากต่อปากกล้าบ่ ไอ้ย่างสุกแล้วมันหยาบ กระโดด เออ ข่อยเมา เมาอะไรป๊อปปี้เมาแล้วเหรอ เมาแหละป๊อป เมาน้ำลาย <laughs> ไปอยู่ที่ไหนเมาน้ำลาย <laughs> เมาน้ำลายติ เป็นพยาบาลของรัฐแต่ที่ ก็อ่านแล้วมองความเขียนว่าเขียนเด็ด แต่ที่ฉันฟังใช้เขียนว่าเสร็จ เป็น top secret เก็บไว้นานพอดู เอ้า แต่หนูตาบอก บอกให้อายรับรู้ อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือดู
อยากเป็นแฟน
<laughs> จะเสียมยาวส่งไป 10หน้ากระดาษ A4 องอยู่ใจนี้เฮบอยู่ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็ฉลองนะ วันนี้ก็มีการจับฉลากของขวัญปีใหม่ แล้วก็มีการร้องรำทำเพลงเล่นเกมแจกเงินนะคะ โดยส่งซอของเรานะแจกตังคนละ100 200ว่ากันไป นี่ก็เจ๊หมวยนะคะ ย่าหมวยนะก็ เจ๊ใหญ่ นะนี่เจ๊รองนะ เจ๊รองนะคะ อันนี้เสี่ยกับลูกนะคะ <laughs> โอ้ เจนุกาบอกอาย เป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นผัวอาย <laughs> ลูกเจ้าคือเมื่อไว้แท้ มันมาม่วนเตะมันก็เมื่อไว้แท้ งานนี้งานผู้เฒ่าก็ว่าละ <laughs> เป็นบ้านต้องดาว งานนี้งานผู้เฒ่าเด็กน้อยเลยบ่ม่วน
แม่ได้อยากของแม่ไปใส่
อะไรนะ เจ๊
ญาติของแม่ไปใส่ ดูมาม่าจะขายของ มาม่าจะขายของ
หอม